ค่ะ ต่อไปเป็นการอ่านผันวรรณยุกต์นะคะ ในหน้าที่ เก้าสิบเก้า นี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทบทวนกันต่อ ชั่วโมงที่แล้วคุณครูได้ ให้นักเรียนได้ช่วยกันอ่านไปเบื้องต้นแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงนี้อ่ะฟังนะคะ การอ่านผันวรรณยุกต์ วรรณยุกต์คืออะไร นักเรียนสังเกตจำได้ไหมคะ เวลาเราอ่าน เราเขียนที่ผ่านมาเราจะเห็นวรรณยุกต์ที่เขียนอยู่บนพยัญชนะอ่านนักเรียนสังเกตนะคะอ่ะที่คุณครูชี้อยู่นี้คือวรรณยุกต์เอกหรือไม้เอกนั่นเอง ต่อไปวรรณยุกต์โท หรือไม้โทนั่นเอง ต่อไปวรรณยุกต์ตรี หรือไม้ตีนั่นเองนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆเลขเจ็ดเห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตดูดีๆนะ ต่อไปวรรณยุกต์จัตวาหรือไม้จัตวานั่นเองในการอ่านผันวรรณยุกต์นะคะ รูปวรรณยุกต์จะมีสี่รูปก็คือรูปไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา แต่เวลาเราอ่านออกเสียงจะมีห้าเสียง ซึ่งเริ่มต้นด้วยเสียงสามัญ เสียงสามัญก็คือเสียงที่ไม่มีวรรณยุกต์เอกโทอยู่นะข้างบนนั่นเอง เสียงสามัญก็คือเสียงที่มีสระ ต่างๆ ประสมกับพยัญชนะอยู่เพียงเท่านั้น แต่ไม่มีวรรณยุกต์ที่เขียนอยู่ด้านบนนะคะ เราจึงเรียกว่าเสียงสามัญ อ่านักเรียนสังเกตดูแถวแรก อันนี้นะคะ กอากาตออีตีดออูดู จะมีแค่สระที่อยู่ข้างบนข้างล่างข้างๆข้างหน้าข้างหลังนะคะ สังเกตดูนะคะ แต่ละคำจะไม่เหมือนกัน แต่เสียงสามัญจะไม่มีวรรณยุกต์อยู่ข้างบนย้ำนะคะ ต่อไปเสียงเอกก็จะมีไม้เอกอยู่ข้างบน เสียงโทจะมีไม้โทอยู่ด้านบน เสียงตรีก็จะมีไม้ตรีอยู่ข้างบน เสียงจัตวาก็จะมีไม้จัตวาอยู่ข้างบน อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะ สะกดให้ดูสัก สองแถวแรกนะคะ แถวต่อไปคุณครูก็จะอ่านแบบไม่ต้องสะกดเลยนะคะ อ่ะ เพื่อให้นักเรียนได้ไปฝึกอ่านและสะกดคำกันต่อ อ่ะ มาดูกันนะคะ การอ่านผันวยุกต์ วรรณยุกต์ ในคำแรกก็คือคำว่า กา กอ อากา กอ อากา ไม้เอกกา กอ อากา ไม้โทก้า กอ อากา ไม้ตีกา กอ อากา ไม้จัตวากา อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาอ่านแบบไม่ต้องสะกดกันนะคะ อ่ะ เริ่มตั้งแต่เสียงสามัญเลยนะคะ กา กา ก้า กา กา ต่อไปแถวที่สองนะคะคำว่าตี ตอ อี ตี ตอเต่าสระอีนะคะ ตออีตี ไม้เอกตี ตออีตี ไม้โทตี้ ตออีตี ไม้ตีตี ตออีตี ไม้จัตวาตี ตี ตี ตี้ ตี ตี ต่อไปคำว่าดู ดอเด็กสระอู ดอ อู ดู ดอ อู ดู ไม้เอกดู ดอ อู ดู ไม้โทดู ดอ อู ดู ไม้ตีดู ดอ อู ดู ไม้จัตวาดู ดู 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 ต่อไปคำว่าเก กอไก่สระเอ กอ เอ เก เราเขียนสระเอแต่ข้างหน้า แต่จำได้ใช่ไหมคะที่คุณครูเคยสอนว่าเสียงแรกที่เราเปล่งออกมาก็คือเสียงกอ เสียงพยัญชนะนั่นเองนะคะ เราจะต้องออกเสียงพยัญชนะก่อนเสมอ กอ เอ เก กอ เอ เก ไม้เอกเก กอ เอ เก ไม้โทเก้ กอ เอ เก ไม้ตีเก กอ เอ เก ไม้จัตวาเก๋ เก เก เก้ เก๊ เก๋ ต่อไปคำว่าแบ บอแอแบ บอใบไม้สระแอ สระเขียนอยู่ข้างหน้านะคะ บอแอแบ บอแอแบ ไม้เอกแบ บอแอแบ ไม้โทแบ บอแอแบ ไม้ตีแบ บอแอแบ ไม้จัตวาแบ แบ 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 จำไว้นะคะ เวลาเรายังอ่านคำไหนไม่ได้ ให้เราฝึกสะกด แต่เมื่อเราสะกดเป็นแล้ว เรารู้หลักการอ่านและสะกดคำแล้ว เราก็สามารถอ่านแบบไม่ต้องสะกดแบบนี้ไปเลยนะคะ เวลาไปสอบอ่าน หรืออ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง อ่านไปเลยแบบไม่ต้องสะกดได้เลยนะคะ อย่างอ่านต่อนะ ลองทวนนะคะ แบ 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 เก เก เก้ เก๊ เก๋ แบบนี้ไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูสอนสะกดให้หมดเลยได้เลยนะคะ นักเรียนจะได้ฝึกทบทวนกันนะอ้าวต่อไปคำว่าโต ตอเต่าสระโอนะคะ ตอโอโต ตอโอโต ไม้เอกโต ตอโอโต ไม้โทโต ตอโอโต ไม้ตรีโต ตอโอโต ไม้จัตวาโต โต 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 ต่อไปคำว่าไปนะคะ ปอปาสระไอไม้มาลาย ปอไอไป ปอไอไปไม้เอกไป ปอไอไปไม้โทไป ปอไอไปไม้ตีไป ปอไอไปไม้จัตวาไป ไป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  ต่อไปคำว่าบือ บอใบไม้สระอือ ดูนะคะ บอใบไม้สระอือ คำว่าสระอือตัวนี้ คำว่าบือคำนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ ถ้าสระอือคำไหนไม่มีตัวสะกด สระอือจะมีออ่างเขียนอยู่ข้างหลังอยู่เสมอนะคะ แต่ถ้ามีตัวสะกดก็จะมีแค่สระอือที่มีอยู่ลักษณะสองขีดอยู่ข้างบนแบบนี้ คำว่าบือไม่มีตัวสะกดนะคะ สระอือของเราจึงมีออ่างอยู่ด้านหลังอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อบออือบือบออือบือไม้เอกบือบออือบือไม้โทบื้อบออือบือไม้ตีบื้อบออือบือไม้จัตวาบือ บือบือบื้อบื้อบือ ต่อไปคำว่าเตียตอเต่าสระเอีย ตอเต่าสระเอียนะคะ นักเรียนสังเกตจำให้ได้นะสระเอียนะคะ ตอเอียเตียตอเอียเตียไม้เอกเตีย ตอเอียเตียไม้โทเตี้ย ตอเอียเตียไม้ตีเตีย ตอเอียเตียไม้จัตวาเตีย เตียเตียเตี้ยเตี้ยเตีย ต่อไปคำว่าเบือนะคะบอใบไม้สระเอือ บอใบไม้สระเอือ บอเอือเบือ บอเอือเบือไม้เอกเบื่อ บอเอือเบือไม้โทเบื่อ บอเอือเบือไม้ตรีเบือ บอเอือเบือไม้จัตวาเบื่อ เบื่อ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  ต่อไปคำว่าตัวตอเต่าสระอัว ตอเต่าสระอัวนะคะตออัวตัว ตออัวตัวไม้เอกตัว ตออัวตัวไม้โทตัว ตออัวตัวไม้ตรีตัว ตออัวตัวไม้จัตวาตัว ตัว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  ต่อไปคำว่าเจอ จอจานสระเออนะคะ จอจานสระเออ สระเออนี่นะคุณครูทวนให้อ่ะนี่สระเออนะนะคะ อ่ะนี่คือสระเออนะ อ่ะ จอจานสระเออคำนี้คำว่าเจอสะกดจอเออเจอ จอเออเจอไม้เอกเจอ จอเออเจอไม้โทเจอ จอเออเจอไม้ตรีเจอ จอเออเจอไม้จัตวาเจอ เจอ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  ต่อไปคำว่าปอ ปอปาสระอนะคะ สระอก็คือออ่างตัวเดียวนั่นเองอ่ะคุณครูขีดย้ำให้นิดนึง เน้นให้นะคะ คำว่าปอ ปอปาสระอนะคะ ปออปอ ปออปอไม้เอกปอ ปออปอไม้โทป้อ ปออปอไม้ตีปอ ปออปอไม้จัตวาปอ ปอปอป้อปอปอนะคะ อ่า การอ่านภาษาไทยถ้าอ่านเยอะๆนักเรียนอาจจะเหนื่อยอาจจะง่วงแต่ไม่เป็นไรนะคะก็ค่อยๆฝึกอ่านฝึกสะกดคำกันไปนะคะในหน้าที่ เก้าสิบเก้า นี้ที่คุณครูสอนอ่านผันวรรณยุกต์คุณครูก็เริ่มจากการอ่านการสะกดคำเลยนะคะแล้วก็ผันวรรณยุกต์ผันเสียงนะคะตั้งแต่เสียงสามัญเสียงเอกเสียงโท เสียงตรีเสียงจัตวานักเรียนจำได้นะคะไม้เอกเขียนแบบไหนไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาเห็นไหมคะไม้ตรีทั้งแถวจัตวาทั้งแถวเอกทั้งแถวโททั้งแถวอ่า การอ่านผันวรรณยุกต์ไม่ยากเลยถ้านักเรียนสะกดได้ละอ๋อคำพวกนี้หนูสะกดได้หมดแล้วหนูสามารถอ่านผันวรรณยุกต์ได้ทุกคำเลยค่ะนักเรียนก็ฝึกอ่าน แล้วอัดคลิปมาให้คุณครูดูบ้างนะคะอ่ะเหมือนที่คุณครูอัดคลิปให้หนูหนูดูนี่แหละนะคะอ่ะทวนอีกสักแถวสองแถวนะกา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 ตีตีตี้ตีตีดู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 เวลาไปสอบอ่านสอบแบบนี้เลยนะคะเกเกเก้เกเก๋แบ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  โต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  ไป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  บือบือบื้อบื้อบือ เตียเตียเตี้ยเตี้ยเตีย เบื่อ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 ตัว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 เจอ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  ปอปอป้อปอปอนี่แหละนะคะคือการอ่านออกเสียง อ่านผันวรรณยุกต์แต่ละคำนะคะตั้งแต่สามัญเอกโทตรีจัตวาเลยนะคะไปลองฝึกอ่านกันนะคะแล้วเราจะได้อ่านหนังสือเก่งๆกันนะอันนี้เป็นแค่การอ่านพื้นฐาน KruAoy เชื่อว่า เด็กๆฝึกอ่านเยอะๆชอบอ่านเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือต่อไปเด็กๆจะสามารถเป็นคนเก่งชอบอ่านหนังสือได้ดีทีเดียวเลยนะคะอ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ